เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงพินนะคะของ Google AdSense นะคะ จริงๆในจดหมายก็จะมีขั้นตอนบอกอยู่นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยเราก็จะเข้าไปที่ www นะคะ google.com AdSense นะคะ ด้วยที่อยู่อีเมลของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ กดคำว่า ยืนยันนะคะ ที่อยู่ ค่ะ ก็หน้าจอจะขึ้นให้เราป้อนรหัสพินนะคะ ก็ใส่รหัสพินไปเลยนะคะ 6 หลักค่ะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็กดคำว่า ส่งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พอเราเข้ามาที่หน้าเพิ่มวิธีการชำระเงินนะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ เพื่อที่เพิ่มชื่อในบัญชีที่เราจะใช้นะคะ ชื่อธนาคารก็ แล้วแต่ นะคะว่า จะใช้ธนาคารอะไร ค่ะพอกรอกชื่อธนาคารเสร็จนะคะ ช่องต่อไปก็จะเป็น SWIFT นะคะของแบงค์นะคะ ก็ เราหาได้จากใน Google เลยนะคะ ก็จะมีขึ้นให้เลยเป็นรหัสโค้ดนะคะ ก็คือแต่ละแบงค์ SWIFT ก็จะคนละโค้ดกันนะคะ ก็ลองกดเข้าไปดู ต่อไปใส่หมายเลขบัญชีค่ะ เช็คความเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึกนะคะ โอเคค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ การโอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ตอนนี้ รายได้ของเรานะคะ ก็ยังไม่ถึง 100 ดอลนะคะ เราก็จะต้องรอให้ถึง 100 ดอลก่อนนะคะ ทาง YouTube นะคะ ก็จะโอนเงินเข้ามาตามบัญชีที่เราลงทะเบียนไว้ค่ะ